สวัสดีครับ ซุมลูกหลานแม่ยโมนำโชคครับ วันนี้เป็นวันพระวันพระใหญ่ครับ มาจุดธูปเสี่ยงทายมาขอโชคขอลาภ ขอโชคขอลาภน้ำตากับยายตารอดยายสาครับ ตารอดยายสาอู ใต้ทางด่วนสาธุประดิษฐ์ สาธุสาธุเด้อตายายเด้อ ขอโชคขอลาภ จุ่มลูกหลานแม่ยโมนำโชคแล้วตายาย ขอโชคขอลาภวันที่ยี่สิบ เอาวันนี้วันจันทร์เนาะขอรัฐบาลไทยดีกว่านะครับเนาะ ตายายขอวันที่หนึ่งมิถุนายนสองห้าหกแปด สามตัวไทยรางวัลที่หนึ่งนะตายายอยู่ใส่เหยียบใส่สุขใส่เด้อ ลูกไม่ได้มาผิดล่วงเกินยังก็ขอขมาลาโทษนะตายายขอโชคขอลาภ ขอโชคขอลาภจุด วันที่หนึ่งมิถุนายนสองห้าหกแปด ขอรัฐบาลไทย สามตัวไทยรางวัลที่หนึ่ง อยู่ใจเหยียบใจยกใส่เด้อตายายเด้อฝากพี่ฝากน้องขอให้ได้โชคได้ลาภ มีโชคมีลาภแล้วตายาย ขอมีโชคมีลาภมัน ซ่องน้อยๆนะครับ ผมท้องสำเริงครับ มากขอโชคขอลาภน้ำตาครับยาย ซ่องน้อยๆซุ่มลูกได้แม่ยามน้ำโชคครับ เป็นแนวทางการเสี่ยงโชคแล้วครับเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เป็นแนวทางการเสี่ยงโชคก็เปรียบเทียบกับช่องใหญ่กับเจ้านะครับเนาะ เป็นแนวทางครับเอาไปเบิ่งเป็นแนวทางมักกะ จัดบ่มักกะ จะเสียวางได้นะครับเนาะรับโชค ท่านใดที่เข้ามาบอกมารับชมก็ขอขอบคุณขอบคุณนะครับเด้อให้มีโชคมีลาภ ศาสนายังใจได้พัฒนาโมทนาสาธุเอามีโชคมีลาภ อัตตายายขอโชคขอลาภเด้อจุดธูปเสี่ยงทาย ให้โชคให้ลาภนะตัวให้ลูก สุขสมหวังให้ได้โชคได้ลาภเด้อ หนึ่งมิถุนายนสองห้าหกแปดนี่ฮะ รัฐบาลไทยเด้อตายายเด้อ โชคได้ลาภได้เงินทองใส่สอยนี่ขอ ให้เพิ่นได้ใส่ได้สอยเงินให้ลงลงหน้าเฮ็ดให้เฮ็ดหน้าเด้อตายายหน้านี่ พี่น้องอะ เอาไว้เบิ่งเป็นแนวทางครับปิดตัวแรกมาแล้ว หกครับก็หกกับเก้าเอาไป สาธุสาธุเด้อตายายเด้อ ตกโศกมันหมานนะครับ อู่ใต้ทางด่วนสาธุประดิษฐ์ครับเป็นอู่รถครับ ตายายเพิ่นก็ให้โชคให้ลาภ สาธุเด้อตายายเด้อ ตายายบ่ ถูก ครับ ถูกๆมันหมานเด้อตายายเด้อ มาแล้วครับ สงสัยจะเป็นหกแหละครับเป็นแบบนี้ลักษณะ ตัวแรกหกมาแล้วพี่น้อง สาธุสาธุ สาธุเด้อครับขอโทษ สาธุเด้อครับพี่น้องเด้อ แม่บ้านครับ แม่บ้านอ้าว ไอ้ตัวดำมาไหนอีก เออ โชคลาภแล้วบ้านนี่ อืมพนักงานเพิ่นมารับงานนะ พี่น้อง เดี๋ยวค่อยเบิ่งเรียกธูปต่อครับ เดี๋ยวค่อยไปเบิ่งเรียกธูปครับเบิ่ง ร้านค้ากัน มื้อนี้ร้านค้าเขาเจ้ามีหยังกินน้อเนาะ พนักงานเพิ่นมารับงานครับ โอ้ แม่ค้า พนักงาน อืม กำลัง ช่วงนี้ร้านมันเงียบไม่มีคนครับแม่ค้าทั้งลูกค้าก็กำลังก้ม หน้ากับเทคโนโลยีใหม่ๆครับ
แทงหวยเรา
หนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งหนึ่งกับศูนย์สองซื้อไปเลยแค่นี้
กำลังแทงหวยเรา เมื่อกี้บอกหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง
เออ เท่าไหร่หนู มีข้าวแล้วก็มีสไปซ์แล้วก็มี ข้าวแล้วก็สไปซ์แล้วก็
น้ำเปล่ามีไหม
ไม่มี
เครื่องดื่มชูกำลังมีไหม
มีสไปซ์กับกับข้าวแค่นั้น เด้อ
สี่สิบห้าบาท
เออเอาเอ็มร้อยขวดหนึ่ง
เอ็มร้อยด้วยเหรอ
หวยลาว
เทียบไหม
รอบสองทุ่มครึ่งนี่เหรอ
พอไหม
เอ็มทอนห้าบาท
ซื้อยัง นะซื้อหรือยัง
เจ้ามือ เจ้ามือเป็นคนซื้อไม่ใช่คนแทง
เออ
ล้างจานก่อน
เมื่อวานเจอ จระเข้น้อยอีกแล้วออกมาจากรามอ่ะ ตรงร้านหมูจุ่มอ่ะ เจอเข้น้อยเดินดุกดิกดุกดิกอยู่ กระเป๋าบอกว่าอย่างนี้แหละ ทำไมเจอกันบ่อยจังเพื่อนกันเหรอวะท่านว่าแม่งว่ะ กระเป๋าบอกว่าเพื่อนกันเหรอทำไมเจออยู่คนเดียววะท่านว่า
เอ็งเอ็งเข้าสองทุ่มครึ่งให้หนูยัง
เห็นยังดูดูใน TikTok ดิ ดูใน TikTok นะ หากินกับ TikTok นั่นแหละบางทีมันก็มา แต่ถ้าซื้อหมดแต่ละคนให้ไม่เหมือนกันนะ เพราะว่า มันโดนอยู่แล้วอ่ะเก้าสิบเก้าคนก็เก้าสิบเก้าตัวมันมีคนโดนอยู่ แต่เราจะเป็นแฟนพันธุ์แท้ใครฉะนั้น ฟองสำเริงอ่ะเป็นไปเลย แฟนพันธุ์แท้ สองสองนะโอ้ศูนย์สอง ศูนย์สองลืมไปบอกว่าศูนย์สอง เออเดี๋ยวไปดูตายายกันขอตายายไว้ ลาวตัวไหนหนูวันนี้ หกอะไร
ชอบสี่หก
แล้ว
ได้วันนี้ชอบสี่
เมื่อกี้จุดธูปไว้เห็นหกมาแล้ว
เหรอ
เนี่ย เดี๋ยววันหลังจะเอากล้วยมาฝากเมื่อวานเปิดไฟให้ได้ไปเลยยี่สิบ จุดธูปขอตายายไปนะครับ สาธุเด้อตายายเด้อ สุขๆมันมานเด้อครับ สาธุสาธุ สาธุ ปังปังเด้อตายายเด้อปังปังเด้อหนึ่งมิถุนา สองห้าหกแปด รัฐบาลไทยสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งตายาย เอาปังปังเด้อตายายเด้อ หนึ่งมิถุนาสองห้าหกแปดเด้อตายายรัฐบาลไทยเราโชคมันมาแน่ท้อ เราสุขได้โชคได้ลาภแน่ท้อ วันนี้วันจันทร์ ที่ยี่สิบหกแล้วครับเป็นวันพายใหญ่บ่เนี่ย วันนี้เอาตำลาวไปก่อนเนาะพี่น้องบ่ อ่ะพี่น้องเห็นบ่ มีหกมีห้าแล้วครับ กำลังใหม่อยู่ครับพี่น้องกำลังใหม่อยู่ ว่ามันถูกใหม่ปะเนาะวะเนี่ย ใหม่อยู่พี่น้อง แล้วอีกตัวหนึ่ง สาธุสาธุเด้อ ลูกหลานน้ำปิดล่วงเกินหยังกับขมาลาโทษเด้อตายายเด้อ บ่ได้ลบหลู่ มาขอโชคขอลาภที่ตายายบ่ได้มาลบมาลู่ตายายดอก ขอโชคขอลาภนำตากับยายนี่ล่ะให้โชคให้ลาภให้อยู่ดีมีสุข มีเงินมีทองใช้สอยเด้อตายายเด้อ ตำลาวตำไทยเนาะลาได้เนาะ สาธุโชคๆหมานๆนะครับพี่น้องเด้อ สุขๆหมานๆ ไปนำกันครับพี่น้องให้โชคได้ลาภเด้อต่อ มีเงินใช้มีเงินสอยเด้อพี่น้องให้พี่น้องอันใดก็ได้เข้ามาเบิ่งรับชมก็ได้ ลงไร่ลงนานะพี่น้อง ซื้อปุ๋ยหว่านข้าวหว่านกล้า กินกล้วยกินน้ำสไปร์เด้อตายายมื้อนี้ สาธุสาธุ โชคหมานโชคหมานบ่น้อ เพิ่นเลิกงานแล้วเพิ่นขยันครับกวาดนั่นกวาดนี่แหละทำความสะอาดเนาะ พนักงาน สาธุสาธุ อย่าลืมกดใจกดแชร์นะครับพี่น้องช่องน้อยๆเอาไว้เป็นแนวทาง เปรียบเทียบกับช่องใหญ่เขาเจ้า เอาไว้เป็นแนวทางนะครับเป็นแนวทางเด้อพี่น้องเอ้ยเว้ยเบิ่งเป็นแนวทาง เปิดมันโชคมันหมาน ลองเอาไปเสี่ยงโชคเบิ่งเด้อครับพี่น้องเด้อหนึ่ง มิถุนายนสองห้าหกแปด สาธุเด้อตารอดยายสาเด้อ โชคมาในตัวองค์เทวดาฟ้าดินสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดิน สิบสี่ชั้นบาดาล ดลบันดาลให้ลูก ให้โชคให้หมานนะครับ พาพี่ยืมยืมไฟแช็กแป๊บหนึ่งดิ เอา ฮะ โอ้ยตายายจะให้สองตัวดิบ่สามตัวตายายเอา สามตัวเด้อตายายเด้อ หนึ่งมิถุนาสองห้าหกแปด เอาสามตัวปังปังไปเลย เอาชัดๆจังแกงนะตายายเด้อ ให้โชคให้หมามนะเถอะ สามตัวตรงๆนะตายายเด้อ ลูกหลานจะได้มีแนวมาไหว้ ผลหมอกละไม้หัวเห็ดเป็ดไก่เราให้ไก่ตัวที่ตายาย ให้ลูกเลยโชคเลยลาภเลย สามตัวมันตั้งที่พ่อเรียกตายายเนาะของแพง ของแพงที่ตายาย สาธุ โชคมาในเด้อตายายเด้อ สาธุสาธุ